ชาวสวนกุหลาบคณะสวนเพชรจึงขอร่วมถวายพระพรให้พระองค์มีพระพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์อยู่เป็นมิ่งขวัญของพวกเราปวงชนชาวไทยตราบยิ่งยืนนานดังขบวนในส่วนของเรานั่นเองนะครับ เริ่มต้นที่สัญลักษณ์สธ ย่อมาจากสิรินธรซึ่งเป็นพระนามของสมเด็จพระเทพนั่นเองครับ ตามด้วยธงประจำพระองค์สีม่วงซึ่งเป็นสีประจำวันพระราชสมภพของพระองค์เคียงคู่มากับพระฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่าน ตามมาด้วยขบวนซอซึ่งเป็นเครื่องดนตรีที่พระองค์ท่านทรงโปรดปราน พระองค์ทรงงานเพื่อประชาชนคนไทยมาโดยตลอดอาทิเช่นพระองค์ท่านทรงฟื้นฟูวัฒนธรรมไทยด้านดนตรีเช่นการเล่นระนาดไม่ให้จางหายไป อีกทางพระองค์ทรงก่อตั้งพระตำหนักสวนกุหลาบ สุดท้ายนี้ข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมถวายพระพรขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและอัญเชิญพระบรมเดชานุภาพแห่งพระบรมกษัตริย์ราชาธิราชโปรดดลบันดาลให้พระองค์ทรงเกษมสำราญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคณะสวนเพชรโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิต มาที่ส่วนของขบวนพาเหรดของเราบ้างนะครับ
ค่ะ
คณะสวนเพชรของเรามาในธีมเพชรนคราเมืองแห่งสวนเพชรเมืองฟ้าดินแดนแห่งสวรรค์
ที่เห็นนี่คือตึกเก้าชั้นนะคะเมื่อกี้มองผ่านๆนึกว่าคอมแอร์ <laughs> เหมือนมากเลยนะคะพอหันไปทีตึกเก้าชั้นค่ะ ดูไปก็คล้ายๆคอมแอร์เหมือนกันนะคะ
และที่เดินมานะครับเป็นสัญลักษณ์ของโรงเรียนสวนกุหลาบนั่นเองนะครับตามมาด้วยตึกเก้าชั้นครับซึ่งได้รับพระราชทานนามมาจากสมเด็จพระเทพนั่นเองครับ
ขอบอกว่าสีไหนนะคะถ้าใครหน้าตาดีจะสบายนะคะใครสวยใครหล่อเนี่ยจะนั่งเฉยๆแล้วมีคนเข็นคนแบกมานะคะ
ต่อมานะครับเป็นเหล่านางฟ้าเทพบุตรแห่งสวรรค์ ซึ่งผ้าที่นางฟ้าถือนั้นเปรียบเสมือนบันไดที่ลงมาจากสวรรค์นั่นเองครับ
ถ้าสวยหล่อนะคะไม่ต้องเดินนะคะจะมีคนเข็นให้นะคะ
ตามมาด้วยป้ายสุวรรณภูมินะครับ และตามมาด้วยขบวนธงชาติไทยนะครับขบวนตาครุฑครับ และสัญลักษณ์ขวานทองของประเทศไทยครับ
หล่อมากนะคะคนอัญเชิญพระพุทธานี่หล่อมากเลยนะคะ ถ้าแต่งตัวหล่อต้องเดินท่านี้นะคะเดินธรรมดาไม่ได้นะคะ
ตามมาด้วยป้ายสยามประเทศนะครับ
นี่นะคะมาในกองเชียร์ทีมช้างศึกของไทยนะคะ
ตามมาด้วยป้ายทีมช้างศึกของประเทศไทยนั่นเองนะครับ
โอ้สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะผลงานของเด็กๆนะคะ
และนี่นะครับคือขบวนพาเหรดสีภาคของสวนเพชรนั่นเองครับ
ภาคแรกด้านหน้านะคะจะเป็น
อันดับแรกนะครับภาคเหนือพระธาตุดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่
สวยนะคะ
ต่อมานะครับคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคที่เราเรียกติดปากกันว่าภาคอีสานวัฒนธรรมที่โดดเด่นคือการกินข้าวเหนียวที่บรรจุในกระติบและเครื่องดนตรีที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือแคนนั่นเองครับ ประเพณีนี้สุดฮิตที่นิยมมาเพื่อขอฝนได้แก่ประเพณีบุญบั้งไฟพญานาค สถานีต่อไปนะครับที่เราจะไปเยือนคือปลายขวาสุดของประเทศไทยของเราคือภาคใต้นั่นเองครับ
สวยนะคะสีม่วงสวยค่ะ
การแสดงพื้นบ้านที่มีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์
เดี๋ยว เรือสุพรรณหงส์มาแต่หัวนะคะ
ของภาคนี้คือระบำตานีอีปัตเป็นเรือที่มีความโดดเด่น
สุพรรณหงส์ทรงผู้ห้อย เหลือแต่หัวแล้วนะคะลำตัวไม่ได้นะคะ
และลวดลายสวยงาม ตามมาด้วยเรือกอและเป็นเรือที่นิยมใช้ในการแข่งขันของภาคนี้ครับ
อ๋อหางมาไม่แต่หัวกับหางอ่ะ อ๋อ โอเคค่ะคนนั่งอยู่อีกครึ่งหนึ่งส่วนลำตัวจมน้ำนะคะสุพรรณหงส์ทรงผู้ห้อยนะคะ
ต่อมานะครับเป็นภาคกลางซึ่งโรงเรียนของเรานั้นตั้งอยู่ในภูมิภาคนี้ด้วยเช่นกัน
มีเหลือแต่หัวกับหางเทเลทับบี้
ประเพณีที่สืบเนื่องมาจากการทำเกษตรกรรม
ตายละ
คือประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าว และประเพณีสุดโด่งดังที่หลาย ๆ คนเคยได้สัมผัส นั่นก็คือประเพณีสงกรานต์นั่นเองครับ ต่อมานะครับเป็นขบวนของเหล่าตัวละครในเทพนิยายกันบ้างนะครับ
ค่ะสำหรับเชียร์ลีดเดอร์นะคะหลังจากขบวนพาเหรดเสร็จแล้วก็จะต้องมาแสดงด้านหน้านะคะขอให้มาประสานเรื่องเพลงที่จะเปิดนะคะ
เปิดตัวมาด้วย แอร์โฮสเตสสาว สาวสวยของเรานั่นเองครับ ตามมาติดๆด้วยตัวละครสุดคลาสสิกของเรานะครับเหล่าเทเลทับบี้ทิงกี้วิงกี้ดิซี่ลาล่าและโฮที่น่ารักครับ
จบขบวนพาเหรดเชียร์ลีดเดอร์จะต้องทำการแสดงด้านหน้านะคะ
ต่อมานะครับเป็นขบวนลูกโป่งสีม่วงขาว สีม่วงเป็นสีแห่งการดูแลการปลอบโยน ช่วยให้จิตใจสงบ สีขาวเป็นสีแห่งการรู้แพ้ รู้ชนะรู้อภัยครับ
แต่ละสีนะคะลงทุนเยอะมากนะคะขบวนพาเหรด
ต่อมาเป็นตัวละครสุดฮิตนะครับ ราพันเซลนั่นเองครับ เป็นตัวแทนแห่งฝ่ายธรรมครับ ถัดจากราพันเซลนะครับ
ค่ะ
เป็นมาลีฟิเซนต์ตัวแทนแห่งฝ่ายอธรรมครับ
ค่ะ
และสุดท้ายนะครับ เป็นป้ายรู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย แน่นอนครับว่าการแข่งขันย่อมมีจุดมุ่งหมายในการชัยชนะทั้งสิ้นครับ แต่สุดท้ายแล้วการรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
และสีสุดท้ายนะคะเราเรียกว่าสีสวนกระแสนะคะท่านผอ.สุภาวดีบอก
ก็คือ